แม้ว่าคุณจะเช็ดล้างทำความสะอาดของเครื่องใช้ต่างๆ ไว้ดีแค่ไหนก็ตาม ความชื้นที่ฝังตัวอยู่ในข้าวของเครื่องใช้ จะค่อยๆ ถูกระบายออกมาในอากาศอย่างช้าๆ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ตู้หรือเฟอร์นิเจอร์นั้นๆ ค่อยๆ ขึ้นรา แล้วก็มีกลิ่นเหม็น ดังนั้นเราจึงต้องมีวิธีการจัดการกับเจ้าความชื้นเหล่านั้นอย่างถูกวิธี ก่อนที่จะปล่อยให้พวกมันสร้างปัญหา เคล็ดลับดีๆ ที่แสนประหยัดและได้ผลอย่างรวดเร็วคือ Seko ผู้ช่วยคนเก่ง Seko เป็นผลิตภัณฑ์ดูดซับความชื้นในรูปแบบเจล ไม่มีกลิ่น เป็นสารธรรมชาติที่มีความปลอดภัยสูง ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาสำหรับรับมือกับปัญหาความชื้นสูง เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในยุโรปมากว่า 40 ปีแล้ว ด้วยนวัตกรรมคุณภาพจากประเทศฝรั่งเศสทำให้ Seko สามารถควบคุมความชื้นได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพทำให้เชื้อราและเชื้อโรคต่างๆ ไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ ปัญหากลิ่นอับชื้น กลิ่นเหม็น จึงค่อยๆ จางลงและก็หมดไปในที่สุด ในกรณีที่บ้านถูกน้ำท่วม ข้าวของเครื่องใช้ หรือรถยนต์แช่น้ำมานาน หลังน้ำลดควรรีบทำความสะอาดทันทีนะคะกำจัดสิ่งที่จมน้ำเสียหายทิ้งไป แยกของที่พอจะเก็บรักษาไว้ ขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ที่ยังอยู่ในสภาพดีมาทำความสะอาด เพื่อกำจัดคราบสกปรกต่างๆ โดยเฉพาะคราบเชื้อราที่ฝังตัวออกไปให้หมด แล้วรีบทำให้แห้ง โดยการนำไปตากแดด เปิดสปอตไลท์ 1,500 วัตต์ส่อง จากนั้นก็เรียกใช้ Seko ได้เลย เพียงวางหรือว่าแขวน Seko ไว้กระจายให้ทั่วบริเวณ แล้วปิดประตูไว้ ในช่วง 2-3 วันแรก ควรใช้ความร้อนช่วยเร่งระบายความชื้น ความร้อนสูงของสปอตไลท์ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของ Seko ให้ดียิ่งขึ้น ควรติดเครื่องวัดความชื้นหรือว่าไฮโกรมิเตอร์ไว้ในห้องเพื่อตรวจค่าความชื้นด้วยนะคะ และก็ดูว่าควรเพิ่มหรือลดปริมาณการใช้งานของ Seko ต่อไปอย่างไร ดังนั้น Seko จึงเป็นผู้ช่วยที่ดี และสามารถแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับความชื้นได้อย่างรวดเร็ว จึงประหยัดและก็คุ้มค่า ถึงเวลาเรียกใช้บริการผู้ช่วยคนเก่ง Seko ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อ 081-681-1144 083-943-0123 02-175-2311 บริษัทโซดิแพคไทยแลนด์จำกัด www.sodipacthai.com